ก่อนเคยเคยรักกันปานดวงใจ พอรู้เธอมาเปลี่ยนแปลไป ดังดวงใจจะขาดร้อนร้อน เธอลืมฉันลงไม่มันคงเหมือนดังแต่ก่อน แฝงไว้ด้วยใจกะล่อน หยอกย้อนหัวใจไม่จริง หลอกฉัน เธอนั้นรักเพียงลมลม ความรักเธอเหมือนดังยาคม ฉันต้องตรมเพราะคารมหญิง เธอแจกหัวใจให้กับชายไม่เคยประวิง หัวใจไม่เคยหยุดนิ่ง รักจริงไม่มีให้ใคร จากกันแล้วไกลแสนไกล เธอไม่ได้รักจริงจากใจ เหมือนใครเขาปรารถนา สวัสดีครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ กินยาผิดขนาดกินยาเม็ดลืมเขย่านะครับ คลิปนี้ ฮักกันแพงกัน ให้อภัยกัน ดีอย่างไร ฮักกันแพงกัน รักกันแพงกัน เวลารักนี่รัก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 จะเป็นจะตาย ความรักเป็นเรื่องดีนะครับ ทุกท่านนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยคลิปนี้คุยกันนะครับ อายจังเลย นักร้องเสียงเพี้ยนก็จองแล้วนะครับ นักร้องเสียงเพี้ยนผิดทำนอง ผิดทำนองความมั่นใจสูง ร้องได้ร้องไปนะครับ ขอบคุณน้องใหม่ที่เข้ามาทักทายคุยกันนะครับ เช้านี้นะ ความรักเป็นเรื่องดีนะครับ ในตามหลักพุทธศาสนา ความรักนี่อย่างหลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้ง หลวงปู่ก็บอกว่า ความรักขั้นที่หนึ่งก็คือ เคารพรัก เปรียบเหมือนเรารักพระพุทธเจ้า เราต้องมีทั้งความความรัก ความเคารพ รักเคารพศรัทธา เรารักคุณพ่อคุณแม่ เราก็ต้อง รักด้วยความเคารพ เรารักครูบาอาจารย์ เราก็ต้องรักด้วยความเคารพนบไหว้ การรักก็คือ การเอาความรู้สึกดีๆ เข้าไปรัก เข้าไปผูกพัน เข้าไปเมตตา และก็ยอมรับในสิ่งที่ ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่สอนจะถูกหรือผิดบางท่านเป็นด็อกเตอร์นะครับบางท่านปริญญาเอกปริญญาโทเป็นด็อกเตอร์ คุณพ่อคุณแม่จบป สี่ จบป หก ไม่เรียนหนังสือ แต่อย่าลืมนะครับว่าคุณครูคนแรกของพวกเราก็คือคุณพ่อคุณแม่นะ เกิดมาร้องแม่แม่แม่สอนแม่ก็สอนอ้าอ้ามอ้ามอ้ามกินข้าวสอนกินพูดกอไก่ขอไข่ใครสอน ก็คุณพ่อคุณแม่นั่นเอง นะครับ เราต้องรักด้วยความเคารพ คำว่าเคารพก็คือเอามาพิจารณา จะผิดหรือถูกยังไงก็เป็นผู้ให้ผู้ให้กำเนิด แม้ทั้งความรักของหนุ่มสาวพ่อบ้านแม่บ้านรักกันก็ต้องมีความเคารพกันไม่ใช่รักกันแล้วกินหัวกินหางกันแบบนี้ก็ไม่ค่อยดี ก่อนเคยเคยรักกันปานดวงใจ รักกันปานดวงใจเลยนะ พอมีเรื่องผิดใจนิดๆหน่อยก็ไม่ให้อภัยกันก็บอกไม่ได้ไม่ได้ ก่อนที่จะมาเจอกันไม่ว่าใครก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นความรักของหนุ่มสาวหรือของใครก็ตามแต่ก่อนที่จะมาเจอกันตามหาความฝันตามหาความรักอัน ความรักเจ้าชายในฝันเจ้าหญิงในฝันของตัวเราเอง พอมาเจอ เหมือนบุพเพสันนิวาสจังเลยมาเจอกันแล้วนะครับโอ้โหหากันจนเจอ อยู่ไปอยู่ไป อยู่ไปการเงินไม่ดี เกิดความส่วนตัวไปก้าวล้ำเส้นไม่มีความเคารพกันเห็นสิ่งต่างๆมากขึ้นก็บอกว่ามันไม่ใช่บุญมันไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแล้วนะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรอาละวาดกรรมอะไรที่ทำให้ฉันมารู้จักเธอ ก่อนเคยรักกันปานดวงใจ ถ้าเป็นเรื่องของหนุ่มสาว ของบุคคลโตมาถึงมาเจอกัน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ความรักของคุณพ่อคุณแม่นี่เราไม่อยากเกิดมากับพ่อแม่คนนี้ทำไมยากจนจังเลยทำไมไม่ร่ำไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาก็เพราะบุญกรรมทำมา เราก็ต้องได้มาเจอเราต้องได้กลับมาเกิดเป็นลูกกลับมาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่คนที่จะเกิดมาเป็น ผัวเมียกันเนี่ย หรือคู่รักกันนะครับต้องเคยร่วมบุญกันมาเจ็ดภพเจ็ดชาติจะใส่หรือไม่ใส่มันก็สายตาศูนย์ศูนย์ ใส่เพื่อบังความอับอายตนเองนักร้องเสียงเพี้ยนนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยวันนี้ คนที่จะเกิดมาเป็นคู่รักกัน อยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเพศใดลักษณะใดก็ตามแต่นกเกิดมารักกันก็ต้องมาเป็นนกมาเคยรักกันมาบางคนผัวเดียวเมียเดียวมาเลยตลอดชีพก็คือในภพนั้นชาตินั้นภพก่อนชาติก่อนก็เคยอาจจะเป็นดาวคู่รักกันมาทั้งเจ็ดภพเจ็ดชาติ เป็นนกก็เป็นนกด้วยกันมาเปิดเป็นไก่มาเป็นเกิดเป็นคนไปเกิดเป็นงูไปเกิดเป็นพญานาคไปเกิดเป็นเทวดาก็เกิดร่วมกันภพเดียวชาติเดียวมั่นคงกลมเกลียว และก็อยู่กันอย่างมีความสุขก็อุปมาได้ว่าท่านมีบุญกรรมร่วมกันมาแบบราบรื่นแบบผัวเดียวเมียเดียวเหมือนพระนางมัทรีกับพระเวสสันดรทุกภพทุกชาติก็อธิษฐานขอให้เกิดได้มาเป็นคู่บุญบารมีกัน แต่ส่วนคนที่เกิดมาเป็นลูกมาเป็นบุตรบริวารนะครับ พ่อแม่ลูกนี่สิบภพสิบชาติเลยนะสิบภพสิบชาติเลยนะครับ แต่คนที่มาเป็นพ่อแม่ลูกกันต้องเกิดร่วมบุญกันมาสิบภพสิบชาติเลยนะครับ ถ้าเกิดมาเป็นลูกที่ดีเป็นอภิชาตบุตรรักกันรักผูกพันกันก็แสดงว่าแต่ละภพแต่ละชาติก็เคยเกื้อหนุนกันมาบางคนเกิดมาทำไมลูกคนนี้เกิดมาล้างมาผลาญอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนลูกบอลก็มีไว้เลี้ยงนะแล้วก็เตะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปคนเป็นพ่อแม่คือเกิดมาเพื่อดูแลเลี้ยงดูเราเลี้ยงเขาได้แค่กายก็จริงอยู่แต่ก็ต้องให้การอบรมนิสัยที่ดีเพาะบ่มจิตวิญญาณที่ดี การเป็นคนดีต้องเริ่มต้นที่ใจ หลักธรรมในพุทธศาสนา ก็คือหลักก็คือเป็นตอเป็นหลักเหมือนเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยก่อนสมัยนี้ก็ตามแต่แล้วก็ต้องตอกไม้ตอกหลักแล้วก็ผูกเชือกจะได้มีหลัก ถ้าหลักดีเหมือนบ้านนี่มีเสาเสาบ้านตั้งหลักเป็นหลักหลักก็คือหลักแห่งใจก็คือให้ตั้งอยู่ในความเห็นที่ถูกต้อง ก็เป็นเรื่องดีปลูกฝังบุตรบริวารไม่ใช่ปลูกฝังว่าความรวยเงินทองมากมายและทุกอย่างจะ ไหลไปตามกระแสแบบนั้นอันไหนถูกอันไหนผิด ถูกผิดตามหลักธรรมะนะครับถูกผิดไม่ไม่ใช่ว่าถูกผิดตามหลักใจ เหมือนถ้า ฮักกันแพงกันดีบอดีดีหมดถ้ามองมุมนี้บางคนเก็บกดจังเลยไม่ไม่ยอมเขาด่ามาเขาพูดมาไม่เพราะเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ให้อภัยไม่ไม่ไม่เด็ดขาด พอไม่ไม่ไม่เรื่อยๆมันก็มอดไหม้มันก็ไฟไหม้เรามันก็ร้อนตัวเอง ต้องพูดคำว่าอย่าพูดคำเดียวว่าไม่นะครับ ต้องพูดคำว่าไม่เป็นไรช่างมันไม่ไม่เป็นไร บอเป็นหยังดอกอืมสร้างเพลินสร้างมัน แล้วก็แล้วไป จำได้ไหมจำได้แต่ไม่เอามาเก็บไม่เอามาเก็บโกรธไม่เอามาถือเป็นอารมณ์ก็จำไว้ว่าเราอาจจะพูดไม่ถูกคอคนนี้นะเราอาจจะพูดผิดหูคนนี้นะ เราคนอื่นจะอาจจะพูดผิดหูเราเหมือนกัน ก็ถือว่าอ่าไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่เมตตาธรรมค้ำจุนโลกทุกสิ่งอย่างเป็นเรื่องดีหมดนะครับ ผมก็อธิษฐานอย่างนี้เสมอแล้วก็ขอปรารถนาเจอกับบุคคลที่ดีจิตใจดีงามเหมือนถ้าเราเป็นน้ำเราก็ขอเจอแต่กระแสน้ำที่ดี ถ้าเราเป็นน้ำมันเราขอเจอน้ำมันถ้าน้ำมันคือสิ่งไม่ดีน้ำคือสิ่งดีเมื่อเอามาเทผสมรวมกันก็ต้องแยกแยะ มันต้องมีแยกกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่เราอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้เราก็อยู่กับสังคมคำว่าสังคมก็คือสิ่งแวดล้อมที่อันยิ่งใหญ่ตรงนี้อยู่ ก็ธรรมดาละครับเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้แต่เราก็ขอพบเจอในสิ่งที่ดีๆขอเป็นบุญสัมพันธ์ที่ดีนะครับมามาเจอกันมาทักทายกันขอให้สิ่งดีไหลเข้ามา ถ้ามนุษย์หรือคนเนี่ยมันหายากผมก็จะนึกว่าขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเบื้องบนละกัน ต่างๆไม่มีใครเห็นเราก็เห็นเราเบื้องบนก็เห็นเรา การเห็นหรือไม่เห็นมันเป็นเรื่องของนามธรรมหรือสิ่งที่มองไม่เห็นบุญและบาปเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นเรื่องของนามธรรม นะครับ ฮักกันแพงกันบางคนเนี่ยบอกไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดยังไงชาตินี้ไม่ให้อภัย นั่นนี่โน่นถ้าตั้งเงื่อนไขมากมายเวลาท่านอยากได้อะไรท่านก็ตั้งเงื่อนไขมากมายถ้าเปรียบเหมือนตัวเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรถ้าท่านบอกไม่เด็ดขาด เจ้ากรรมนายเวรท่านเองแหละเวลาท่านติดขัดเดือดร้อนเขาก็จะบอกไม่เด็ดขาดฉันก็จะเอาให้ได้ไม่เด็ดขาดไม่ยอมเด็ดขาดเหมือนกันนะครับเขาก็จะไม่ยอมเด็ดขาดเหมือนกัน แต่ถ้าท่านเป็นคนไม่เป็นไรช่างมันปล่อยเถอะ อ่ะยุนหยวนใช้ค่าเงินหยวนไม่เป็นไรช่างมันช่างมันปล่อยเถอะไม่เป็นไร เงินทองของนอกกาย ก็จริงอยู่ และอาจจะมีบุญมีกรรมเข้ามาเบียดเบียนเข้ามาโกหกเข้ามาหลอกลวงเราก็ช่างมันถือว่าเป็นการใช้หนี้กรรมเก่า ถ้าเราเคยติดค้างเขาก็ขอให้ชดใช้ไปใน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 ภพนี้ชาตินี้ชาตินี้เราจำไม่ได้เราไม่เคยไปทำมาก่อนแต่เข้ามาเอาของเราไปเบียดเบียนของเราไป ก็แสดงว่าเราใช้ในภพก่อนชาติก่อนหรืออาจจะใช้หนี้แทนบิดามารดาใช้หนี้แทนกรรมพันธุ ปู่ย่าตาทวดเราเคยอาจจะ ฉ้อโกงมาอะไรก็ได้เราต้องคิดในมุมบวกสัมมาทิฏฐิ การมองในมุมบวกทางพ้นทุกข์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้คือ ข้อแรกคือสัมมาทิฏฐินะครับ เมื่อเกิดความทุกข์ก็ให้ก้อยคิดบวกไว้ก่อนเลยก็คือสัมมาทิฏฐิคิดในมุมบวกว่าช่างมันเป็นเรื่องของกรรมของเวรปล่อยมันไปเถอะ อย่างเรื่องเจ้ากรรมนายเวรถ้าเราเป็นคนที่แบบย้อนหยวนอะอะไรก็ได้เวลาเจ้าเจ้ากรรมนายเวรมาอะอะไรก็ได้เหมือนเจ้าหนี้มายังไม่มียังไม่มีครับเงินสิบบาทนี่ยังไม่มีอ่ะไม่ไม่ก็ไม่เป็นไรรอมีเมื่อไหร่ก็ได้แต่บางคนไม่ได้ต้องเอาเดี๋ยวนี้บาทนึงฉันก็เอาเอาให้หมดตัว ถ้าเราเป็นคนแบบนี้เราก็จะเจอสิ่งที่ไม่ดีตามมาเป็นแบบนี้เหมือนกัน นะครับ แล้ว ถามว่าความรักไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าต้องมารักเชิงชู้สาวอย่างเดียวนะรักการรู้สึกดีต่อกัน ก็คือความรักก็คือความเมตตา อย่างหนึ่งนะ ความรักความเมตตาคือปรารถนาถ้าก็เหมือนเรารักลูกรักหลาน รักใครก็ได้ที่เรารู้สึกดีเรามองคนอื่น บางคนเขายัง เกเรอยู่เขายังคิดไม่ได้ก็ต้องอ่ะส่งความปรารถนาดีไปไปให้เขา สักวันหนึ่งขอให้เขาคิดได้นะแต่ถามว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดตั้งแต่ที่ผม อ่ารับรู้มา ในสมัยพุทธกาลนะครับยกตัวอย่างแล้วยกตัวอย่างอีกก็คือพระองคุลิมานะครับฆ่าคนตายมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนี่คือสิ่งที่โหดร้ายที่สุดแต่ได้รับการ เรียกว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเอาพระองค์เองเนี่ยมา มาการันตีจะใช้คำไทยว่ายังไงดี มา รับแทนมา มาบอกทุกคนว่าพระตถาคตนะ กับพระองค์ที่มาเนี่ยบอกว่าเขาเริ่มต้นเป็นคนดีแล้ว และก็เอาองค์ออกรับแทนทุกสิ่งอย่างว่ากรรมที่พระองค์คุลิมานฆ่าคนตายมาเพราะแต่ละคนก็ล้วนแต่ฆ่าเข้ามาทั้งนั้น นับต่อไปนี้พระองค์คุลิมานตายไปแล้วเหลือแต่เป็นอหิงสกะ เริ่มต้นใหม่ก็ได้บำเพ็ญเป็นพระอรหันต์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราต้องมองคำว่ามองโลกในแง่ดีก็จริงอยู่ สิ่งใดที่อยู่รอบข้างเราก็คือเรามีกรรมกับคนรอบข้างเรา เราไม่สามารถที่ก้าวข้ามไปเลขสามเลขสี่เลขห้าได้ เราอยู่ถ้าเราเป็นเลขหนึ่ง เลขสองคือใครในบ้านเรามีใครบ้าง เมตตาคนใกล้ตัวก่อนนะ รักคนใกล้ตัวก่อนนะแม้กระทั่งใกล้ตัวสุดคือถ้าเราเป็นเลขหนึ่งเราก็ต้องรักรักตัวเราเองก่อน รักเลขหนึ่งก่อนรักตัวเราที่จะทำคุณงามความดีรักตัวเราเองที่จะมีชีวิตอยู่ตามอายุขัยนี้เพื่อทำคุณงามความดี สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองสร้างบุญบารมีถ้าเราใช้กายสังขารนี้ไปในทางที่ดีผู้ที่ให้กายสังขารมาก็คือบิดามารดาเรา ท่านก็จะได้รับอานิสงส์เต็มที่บิดามารดาได้ร่างกายสังขารมาจากคุณปู่คุณย่าคุณตายาย ปู่ย่าตายายเราก็ได้อานิสงส์นั้นอีกนะ ถ้าเราเอากายสังขารมาใช้ในสิ่งที่ชั่วเจ้าของสังขารที่ให้มาคือพ่อแม่ให้กายนี้มาจิตเรามาอาศัยกับกายนี้พ่อแม่ก็ได้รับกรรมนั้นปู่ย่าตายายก็ได้รับกรรมนั้น นั่นคืออานิสงส์โดยตรง นั่นคืออานิสงส์โดยตรงกรรมพันธุกรรมเผ่าพันธุ์กรรมทายาท รักกันฮักกันแพงกันสา อันใดให้อภัยใดก็ให้อภัยแล้วก็ให้อภัยเจ้าของให้อภัย ตัวเจ้าของเองว่า ถ้าเราเคยผิดพลาดมาก็บอกว่าบ่เป็นหยังให้เริ่มต้นใหม่เด้อ บ่ต้องบอกไผครับผมก็บอกเจ้าของนี่แหละว่า ต้องให้อภัยเจ้าของให้โอกาสเจ้าของเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีนี่เริ่มต้นได้ทุกเวลาขอให้ตั้งหลักตั้งใจให้ดีว่า สิเริ่มต้นใหม่ บอกไผไผก็บ่เชื่อแล้วล่ะตัวตัวตัว บ่เชื่อก็สร้าง นึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ลูกสิตั้งตนเป็นคนดีแล้วเด้อ ขะน้อย ให้เบื้องบนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เบิ่งเอาเบิ่งแยงให้ลูกไปถูกทางถูกป่อง อันใดบ่ดีก็ปัดเป่าออก อันใดสิดีก็เปิดทางให้ผู้ข้าไปถูกทางถูกป่อง ไผเป็นญาติธรรมที่ดีก็ให้นำพาเข้ามา ไผบ่ดีก็ปัดเป่าออกไป สิ่งใดสิเป็นได้ตามบุญวาสนาของผู้ข้าในภพนี้ชาตินี้ก็ขอให้ได้ตามบุญวาสนา ถ้าบุญวาสนาบ่ถึง บ่ถึงรางวัลที่หนึ่งสิถึงแต่รางวัลที่สองก็ขอบารมีเบื้องบนสุขอยู่นำพาเข้ามาให้ผู้ข้าได้รับสำเร็จสมปรารถนา ก็จะพูดกับตัวเองแบบนี้นะครับ คลิปนี้ทักทายคุยกันนะครับ ฮักกันแพงกันให้อภัยกันดีอย่างไรกับผมโกโก้พ่อมดน้อย ก่อนเคยเคยรักกันปานดวงใจ นักร้องเสียงเพี้ยนแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ